สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาปลูกสะตอที่เราเพาะเอง อันนี้สะตอที่เราซื้อมากินนี่ค่ะ นี่เราซื้อมากิน เราแกะเอาเม็ดแบบนี้จ้ะ เม็ดที่เอามากินนี่ค่ะ พอแกะได้แล้วเม็ดแบบนี้แล้วเราก็เอามาใส่กล่องนี้ไว้ ใส่กล่องนี้ไว้ อันนี้ที่เพาะนี้ตัวนี้มันเป็นเม็ดอ่อนนะคะ เม็ดอ่อนมันจะงอกช้าหน่อย อันนี้ใช้เวลา1 เดือน อันนี้มันอยู่ในกระป๋องนะคะ มันก็เลย คดๆงอๆแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นเม็ดแก่หน่อยก็จะบ่ถึง1 เดือนเด้อค่ะ แต่ตัวนี้เม็ดอ่อน ด้วยความตั้งใจซื้อมากินแล้วค่ะ แต่ว่าเอาใส่ไว้ในกระป๋องนาน จนเขางอกขึ้นมาเอง ก็เลยเอามาปลูกซะเลยจ้ะ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆว่า นี่เราซื้อมากินเราเอามาเพาะเองก็ง่ายๆ นี่จ้ะ ต้นสะตอที่เราเพาะเอง นี่ว่าจะ ได้หลายต้นเลยค่ะ แต่ต้นก็อาจจะหงิกจะงอหน่อยเนาะ <laughs> ต้นก็อันนั้นดีอยู่จ้ะ สมบูรณ์ดีอยู่ ลงมือปลูกกันเลยค่ะ เตรียมดินไว้แล้วค่ะ <coughs> ลงดินเลยเนาะ นี่ เอาไม้นี่แหละพี่น้อง นี่ก็งอกพอลงดินแล้ว ลงดินได้แล้ว ตัวนี้ก็ได้ แต่ตัวนี้เขายังเล็กอยู่ อันนี้คงต้องอบต่อไปก่อน คงยังจะเอาลงกระถางไม่ได้เนาะ อบไว้ให้เขาแตก เม็ดแตกก่อนแล้วค่อย เอาลง เนี่ยค่ะ ด้วยความเขาเม็ดอ่อนมาก นี่เม็ดยังนิ่มๆอยู่เลยเนี่ย ดู เม็ดนิ่มๆเลยค่ะ เม็ดอ่อน ฝักอ่อน แต่ก็งอก ต้น ตัวนี้ก็คงจะลงดินได้แล้ว นี่ค่ะ เมื่อปลูกแบบนี้แล้วเราก็ อันนี้เราไม่ต้องรดน้ำ เอาถุงมา นี่ค่ะ เอาถุงมาครอบเลย นี่ค่ะ ถุงครอบไว้ข้างในแบบนี้ ตัวที่สองเราก็มาครอบเหมือนกัน ทีนี้เราก็รอให้เขาต้นโต งอกใหญ่กว่านี้แล้วเราค่อยเอาถุงออกค่ะ ไม่ต้องรดน้ำ เราก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ ถ้าตากแดดเนี่ยมันจะร้อนเกินไปแล้วจะทำให้ต้นตาย งอกตาย ตั้งไว้ในร่ม เรียบร้อยแล้วค่ะ อ้าว เราปลูกแบบเหมือนควบแน่น เหมือนควบแน่นนะคะ แต่ในนี้เราเพาะเมล็ดแบบควบแน่นเนาะ เราไม่ต้องรดน้ำ เพียงแต่เอาไว้ในที่ร่ม นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย